Ey. El Rachetón.
เรามาอยู่ที่ครัวลุงนันไม่ได้ง่ายเลยนะครับ เข้ามาวกวนซอกแซกซอกแซกแซก ถึงขนาดหลงทางแล้วก็โทรศัพท์มาหาลุงนันไปกวักมือเรียกแล้วนอกถนนเราถึงจะหาทางเข้ามาเจอ เข้ามาแล้วมีลานจอดรถอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกัน นี่บรรยากาศ เรานั่งริมน้ำกันดีกว่า
ได้ค่ะ
โอ้กำลังเดือดน่ากิน เป็นแกงจืด นั่นกุ้งมะขาม น่าจะเป็นของเรากุ้งมะขาม อาหารทยอยกันมาแล้วนะครับ เราสั่งไป5อย่าง มีปลาผัดขึ้นช่ายคะน้า หมูกรอบ
หมูกรอบ
กุ้งซอสมะขาม ต้มยำปลาน้ำใสรสชาติจี๊ดๆและกาปลาชิ้น
ปลาทอดเครื่องไหมคะ
ปลาทอดเครื่องแกง
ใช่ค่ะ
เราได้สั่งปลาทอดขมิ้นด้วยไหมไม่นะ
ไม่ค่ะ
โอเค สั่งไป5อย่าง ตอนนี้เริ่มทยอยมาแล้ว จะได้อาหารไม่เย็น รีบชิมเลยนะครับ
ค่ะ
ชิมจากอาหารพื้นๆก่อน คะน้าหมูกรอบ
มาดูหน้าตาคะน้าหมูกรอบสิ
นี่หน้าตาเป็นเช่นนี้
จ้ะ
ใส่พริกมาด้วย
อ่าฮะ
ตามสไตล์แบบอาหารไทย รสจัดจ้านไม่เกรงใจใคร คะน้า กรอบ หมูกรอบกรอบ แต่ไม่โดนหนังมันโดนเนื้อ ก็โอเคฮะ เป็นอาหารทั่วๆไป ใช้ได้ ใช้ได้ ถือว่าอร่อย ผมมาดู
ค่ะ
ปลาผัดขึ้นช่ายฮะ
อ่าฮะ
ปลาผัดขึ้นช่าย ใส่ขึ้นช่ายมาหน่อยนึงละโอเค ปลาเยอะเลย
ค่ะ
มาดูกัน มาชิ้นหนึ่ง ลักษณะเหมือนปลาจะ ไปทอดก่อนนะครับ ทอดก่อนมาแล้วมาผัด แตกต่าง จากร้านทั่วๆไปที่เราเคยกินฮะ เขามีขิงมาด้วย เขาใส่ขิงมาพอเป็นเสน่ห์หอมๆนะ มีรสขิงมีกลิ่นขิง โอเคเลย ผ่านอันนี้โอเคเลย ใส่จ้ะ
จานต่อไป
จานต่อไปน่าจะเป็น
กุ้งซอสมะขาม
ซอสมะขาม
ดีเขาจัดจานมาสีสันสวยงามนะเนี่ยมีดอกอัญชัน
สวยงามนะมีดอก มีใบเล็บครุฑ
ค่ะ
ก็มีดอกอัญชัน อันนี้เป็นหัวมัน กินเนื้อมันไหม
เอาเนื้อมันกัน
กินเนื้อนะ
จ้ะเอาตัวไปไหนสิ
ยกมาทั้ง
กุ้งตัวใหญ่อยู่นะเนี่
ตัวเลย
ย
หัวไข่ติดมานี่ด้วย ชิมก่อน ตะกี้เนี่ยบังเอิญเข้าไปในครัวนะฮะ
ค่ะ
ไปดูในครัวเห็นตอนเขาทอดกุ้งเลยนะผม
อ่า
กุ้งทอดแล้วมันเดือดพล่านเลย เสร็จแล้วมาจัดจานแล้วค่อยเอาน้ำซอสมะขามมาราดอีกทีทีหลัง ถ้าจะพูดให้ถูกก็คือเขาจัดจานมีน้ำซอสอยู่แล้ว ทอดกุ้งแล้วกุ้งมาวางบนน้ำซอส สาเหตุที่ไม่เอาน้ำซอสราดไปบนกุ้งเพราะว่าจะได้ทำให้กุ้งไม่หายกรอบ นะครับให้กุ้งไปติดน้ำซอสข้างล่างไปได้เลยอร่อยฮะ จานต่อมามาแล้วครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะผม มีปลาแล้วเครื่องแบบถึงๆเลย
ค่ะ
ตะกี้นี้ก็ไปเห็นเขาทำเหมือนกัน
นี่
ปลาเขาทอดจนสุก
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยไปปรุงน้ำราดมาแบบเดือดมาเลยนะ
อือหือ
มาเดือดมาเลยน้ำมันนี่เดือดราดไปบนเนื้อปลาพอราดไปปั๊บมันเดือดฟุบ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 สวยงามมากกลิ่นแบบขึ้นเลย แล้วก็โรยพริก โรยใบมะกรูด เอาชิมกันชุ่มฉ่ำมาเลยนะครับเยิ้มเลย น้ำมันพริกชุ่มฉ่ำมาเลย ใครที่ชอบรสจัดๆดู ให้กันแบบไม่ขี้เหนียวเครื่องเลย
ร้อนมากด้วย
โอ้โห โอ้โห
น้ำไหมคะ
โอ้โห หนึ่ง ร้อนจี๊ดเลย สองหอมเครื่องแกง สาม เนื้อปลากรอบและหวานเนี่ยน่าจะเป็นตอนที่ว่าเขาราดไอ้เครื่องแกงร้อนๆเดือดๆลงไปเนื้อปลาที่ไปทอดไปแล้วมันก็กรอบด้วย แต่อย่าผลีผลาม ไม่เข็ดแล้วลุงเนี่ย ลุงนี้ไม่เข็ดโดนอาหารร้อนๆมาหลายทีแล้วเพราะผลีผลามนี่แหละเบาๆเลย อร่อยแต่อร่อย อันนี้อร่อยเลยฮะ ไม่เอาแต่เผ็ดอย่างเดียวไม่เผ็ดมากเผ็ดรับได้แต่มันถึงอ่ะถึงเครื่อง ถึงเครื่องถึงเกลือถึงพริก ถึงเขาเรียกถึงพริกถึงขิงใช่ไหม อันนี้ถือว่าจานเด็ด ชามสุดท้ายก็มาแล้วนะครับมันคือต้มยำปลาน้ำใส ตะกี้เนี่ยตอนที่ลุงเข้าไปคุยกับคุณลุงโกนัน ลุงแอบกระซิบบอกโกนันว่า ต้มยำปลาน้ำใสขอจี๊ดๆหน่อยนะครับ มาดูที่จะจี๊ดขนาดไหนมาร้อนๆ อย่าผีผาม
ใช่ค่ะ
ร้อนจัด โอเค ชอบอย่างนี้ว่าแกไม่ทำจนเปรี้ยวจนไม่รู้อะไร ทำมานวลเลยนะคะกลมกล่อม นี่เผ็ดเลยชัดเจนเผ็ดชัดเจน หวานเค็ม เผ็ด โอเค ไม่ใช่เปรี้ยวจี๊ดมากเกินไป โอเคเลยคล่องคอ แต่ก็ไม่ถึงกับเผ็ดมาก แต่เหงื่อออกแหละมาชิมเนื้อปลากันหน่อย มาดูที่ข้างในใส่อะไรมาบ้าง มีเห็ดฮะ เห็ดนางฟ้าไหมน้องผม
เป็นนางฟ้าค่ะ
เห็ดนางฟ้า
มีทั้งเนื้อปลา
ปลา บึ้งบึ้งเลย เห็ดนางฟ้า เครื่องต่างๆหอมใหญ่ใบมะกรูด พริกขี้หนูต้นหอมผักชี ปลาเยอะเลย ชิมปลาสักชิ้นสิ ชิมปลาสักชิ้น ระวังก้างนะครับเห็นก้างละ ปลาอะไรไม่รู้นะ ผมว่าเป็นปลาอะไร
ไม่แน่ใจอะค่ะคุณลุง
ดูผิวมันแล้วน่าจะเป็นปลามงอ่ะ ปลาสดค่ะ ปลาสดเลย เนื้อหวานเลย แต่กินระวังก้าง
ปรุงซอสมะขาม
ครับผมกินกุ้งฮะ
ใช่แล้ว
ของผมมันไม่โดนซอสเลยนะผมตักซอสไปหน่อย
นี่ไง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เห็นไหม เห็นเนาะ
หนูขอชิมปลาผัดขึ้นช่ายหน่อย
ลองดูสิครับ
นี่
เป็นมิตร
อืม
กินง่ายกลมกล่อมดีเนาะ
ใช่ค่ะ นี
น้องผมฮะปลาเครื่องแกง
่
อันนี้อร่อยมาก
นี่ต้องแอบ
อันนี้ว่าทำไม
ผสมเครื่องหน่อย
เขาตักสั่งกันทุกโต๊ะเลยนะ
ค่ะ
หันไปโต๊ะไหนเขาก็สั่งกันทุกโต๊ะ ตอนนี้เข้าใจละ เป็นไง
อืม
นี่แค่อย่างเดียวกับข้าวสวยสักถ้วยหนึ่งโอเคแล้ว
ใช่ก็อร่อยแล้วอะค่ะ
ว่าไหม
ใช่ค่ะ
ตัดเผ็ดฮะตัดเผ็ด
ค่ะ กินคะน้าหน่อยนะคะ อุ้ย
น้ำหมูกรอบ คะน้าก็กรอบหมูก็กรอบ
ขอชิมน้ำก่อนนะคะ
ถึงคิวต้มยำระวังนะครับตะกี้ร้อนมาก
อืมรสชาติกลมกล่อมแบบที่คุณลุงบอก
ใช่ เวลาผ่านไปประมาณ 40 นาทีนะครับเราจัดการอาหารตรงหน้า 5 รายการไม่หมดครับไม่หมด เราสั่ง ปลา
ผัดขึ้นฉ่าย
ผัดขึ้นช่ายกุ้งมะขามต้มยำปลา คะน้า
หมูกรอบ
หมูกรอบแล้วก็จานเด็ดเลยปลามงชิ้น
ทอดเครื่องแกง
ครับทอดเครื่องแกงปลามงชิ้นนี้ ระบุมาว่า 2.1 ขีด เราทานไม่หมดฮะค่าใช้จ่ายสำหรับมื้อนี้ 870 บาท ไม่ถูก แต่ก็ไม่แพง อาหารคุณภาพดี วัตถุดิบโอเคปลาสดกุ้งอร่อย รสชาติอร่อยครับรสชาติอร่อย ครัวลุงนัน ขับเข้ามาทางใดทางหนึ่งหากันมาเองมันลึกลับมากจนกระทั่งผมบอกไม่ถูกตะกี้นี้ตอนที่เข้ามาเนี่ย เราไม่ได้ถ่าย เส้นทางเอาไว้เพราะว่ามัวแต่ดู GPS แล้วก็ท้ายที่สุดก็คือโทรศัพท์เข้ามาลุงนันแกวิ่งออกไปรับข้างนอกด้วยตัวเอง ครับแกเปิดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 10 โมงถึงทุ่มหนึ่ง ประมาณนั้นช่วงแน่นๆก็คือช่วงมื้ออาหารตะกี้นี้ลุงนันบอกว่า ช่วงก่อนเที่ยงแน่นมาก คนพลุกพล่านมากแต่เรามาในไม่ตรงมื้ออาหารดังนั้นแล้ว ก็เลยทำให้ มีที่นั่งว่างๆสบายๆอังคารหน้าผมจะพาไปเที่ยวไหนไปกินอะไรกดแชร์กดติดตามไว้นะครับเราจะได้ไม่คลาดสายตากันวันนี้คงต้องลาผมต้องออกไปหาที่เย็นๆหน่อยวันนี้มาลมสงบ แล้วก็อาหารรสร้อนแรงเหงื่อพลักๆเลย เจอกันอังคารหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย